กับแม่ไง
เดี๋ยวสร้างตรงนั้นเอง
เดี๋ยวไปสร้างข้างบนนั่นไงที่ป้าทำอยู่
หยุดเลยกูเป็นขี้ข้าสู่ทุกวันเลย
เดือน500เนี่ย
500ก็ไม่คุ้ม
600
โอ้โหไม่ต้องเลยเป็นพันก็ไม่เอา <laughs> กูเหนื่อย นานๆทีก็พอแล้ว ทีนี้ก็จะมาเก็บเต็มตามหลังหมาแมวอีกโอ้ยไม่เอา
อ่ะมีคนล้างจานให้นะ
โอ้โหไม่คุ้มไม่คุ้ม
แมวจะได้ออกไปข้างนอกได้นะ
เสียใจค่ะบ้านฉันไม่ชอบกินแมวแกพวกเธอมานี่ก็
ก็
ออกไปปุ๊บ
งอมแล้ว
แมวอยู่ข้างนอก
แม่ล็อกแมวไว้ข้างนอกเลย
อย่าเหอะจะไปอยู่กับปู่ก็มีแมวเนาะ
ก็ใช่ไงไม่อยากรับผิดชอบไงขนแมวเต็มโซฟาเลี้ยงก็รักมันไม่อยากรักใครทางนั้นเหนื่อยกับลูกเต้าก็พอแล้ว
ไม่เอาไม่เอาพอไอหมีมาเนี่ยโอ้โห
มาแวบๆไง
มีคอนเทนต์นะ ให้เราอยู่ด้วยมีคอนเทนต์
ยังไงเดี๋ยวโทรศัพท์หลุดมือ
นะ
โอ้กูเหนื่อยแล้วก็ด่ามึงเลงทุกวันเลยมิว
แม่นั่งกุมกำมับเลยอะเรามาอยู่ด้วย
อายุอาญะบ่นก็ไม่ได้ทิ้งของเต็มโอ้โหบอกเลยแค่นี้มาทีนี่ก็เหนื่อยแล้วไล่กลับบ้านได้ ที
เออ
ฮะ
แม่ตื่นมาอีกทีเอ้าไอ้มิ้วกับไอ้ไม้มันไปไหนทำไมมันทิ้งลูกไว้นี่เนี่ย
เละพอเลยฉันน่ะประสาท
จะได้ไม่ต้องตื่นเช้าเลยใช่ไหม
เจ้าโลดพอให้เดือนละพันกูก็ไม่เอา
อยากเปรียบเช็ดมือ
1,500ไปแม่
1,500ก็ไม่เอา <laughs>
อืม
ไม่ได้อยากได้เงิน เห็นเธอทะเลาะกันโวกวากเสียงดังรำคาญ
ก็ไปทะเลาะฝั่งนู้นก็ได้
สาวโลด เอ้ยตัวใครตัวมันมาเป็นทีทีนี่
ไอ้ต้อง
กิน
ดีแล้ว
ตัดเลย
กิน
มันแตกไป